Oh, you didn't know? Everything is game. That's game. Also game. That's definitely game. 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 Everything is game. Everything. Everything is game.
PlayStation.
เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมจารย์เจ Maser Gamer แล้วดูการแต่งตัวของผมซะก่อน เลเกอร์เบอร์ 24 ครับผม I miss you Kobe นะครับ ก็นี่ครับ My Idol ผมเลยครับผม ผมใส่เสื้อเขาอยู่วันนี้ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่แบบว่าเป็นภาคใหม่ออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ นั่นก็คือ NBA 2K21 นั่นเองนะครับผม คือผมต้องบอกว่าผมเป็นติ่งเกมนี้มาก ผมเล่นมาทุกภาคทุกภาคจริง ๆ แล้ววันนี้ภาคใหม่มันออกมา ผมจะไม่เล่นได้อย่างไร มันก็ต้องจัดกันหน่อยใช่ไหมล่ะ และที่สำคัญนะครับผมคลิปนี้นะฮะ ผมมี Exclusive Gift นะครับ เป็นของรางวัลพิเศษสุด Exclusive นะครับ จาก NBA 2K21 เอามาแจกคุณผู้ชมด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปยังไงติดตามรอดูให้จบคลิปกันนะครับผม
โอเค
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าในภาคใหม่เนี่ยมีเนื้อเรื่องใหม่ด้วยนะครับในโหมด My Career ที่ผมชอบเล่นนั่นก็คือโหมดเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแบบสร้างตัวละครกันให้ดู แล้วก็เล่นกันไปแบบดูเนื้อเรื่องกันบ้างว่าเป็นยังไงอะไรยังไง โดยในภาคนี้นะฮะเขาจะใช้ชื่อบทว่า The Long Shadow นะครับจะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับนักเรียนที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคในการเข้าสู่ NBA นอกจากนั้นเนี่ยเรายังต้องจัดการชีวิตในด้านอื่น ด้านการเรียน ซึ่งการเข้าสู่ NBA นั้นอ่ะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ายังต้องมีหลายสิ่งที่ต้องพัฒนานะครับ เช่น การเลือกผู้จัดการและการพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะเล่นแบบว่าตัดไฮไลท์ไปจนกว่าแบบเหมือนจะเข้า NBA ได้แล้วกันนะฮะ จะพยายามเล่นแบบเป็นไฮไลท์แล้วกันนะครับในคลิปนี้
โอเค
แล้วก็อย่างที่ 2 นะครับ เกมนี้เนี่ยมีโหมดที่ชื่อว่า The Neighborhood นะครับ ก็จะเป็นโหมดเหมือน Open World นะครับ ให้เราลองเล่นกับผู้อื่นได้นะฮะ ก็จะเป็นสนามบาสรวมๆกันอ่ะ แล้วเราก็ไปเล่นกับคนอื่นได้ คืออันนี้สนุกมากครับผม 3 ครับ My Team ครับผมจะเป็นโหมดจัดทีมแบบพิเศษนะครับ เราสามารถเข้าไปจัด Dream Team ของเราได้เลย เราอยากให้ใครไปอยู่ตำแหน่งอะไร เราสามารถจัดได้อย่างอิสระ โดยจะมีทั้งซูเปอร์สตาร์และนักกีฬาระดับตำนานมากมายนะ แล้วก็จะมีโหมด Play Now ด้วยนะครับผม เดี๋ยวโหมดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ สำหรับความแตกต่างระหว่าง NBA 2K21 Standard Edition กับ The Mamba Forever Edition นะครับ มันมีข้อแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเราซื้อแบบ The Mamba Forever Edition เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะฮะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปเล่นโหมด My
Career.
เลยดีกว่านะครับ เราจะมาสร้างตัวละครที่โหดที่สุดในจักรวาลมาเวลกันนะฮะ คือคลิปก่อนๆผมเล่นเป็น point guard ใช่ปะ คลิปนี้ผมก็ยังอยากเล่นเป็น point guard อ่ะผมรู้สึกว่า point guard มันเป็นตำแหน่งที่สามารถแบกทีมได้นะในความคิดผมแบกทีมได้แล้วเพื่อนแบบฝากความหวังไว้กับเราได้ฉะนั้นเราก็จะยังอยากที่จะเล่น point guard อยู่นะครับผมดูดิขึ้นรูปไซออนมาอย่างเงี้ยอยากเล่นไซออนนะแต่ว่าเดี๋ยวไปเล่นเป็น point guard เหมือนเดิมดีกว่าคือหลายๆคลิปผมจะเล่นเป็นคนดำใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ผมจะเอาใจคนขาวบ้างผมจะเล่นเป็นคนขาวครับผมโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยครับเอาละครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเล่นโหมด My
Career.
นะฮะหรือว่าโหมดเนื้อเรื่องของเรานั่นเองไปเลยครับผมโอเคฮะต้องบอกไว้ตอนนี้ว่าผมเนี่ยสร้างตัวละครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือหลายๆคลิปอ่ะผมอ่ะเล่นเป็นคนดำใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นคนขาวบ้าง นี่ความสูงเราประมาณนี้นะผมว่ากำลังโอเคนี่6ฟุต4ครับผมว่ากำลังดีนะฮะนี่แหละน้ำหนักก็น้ำหนักไม่ต้องเยอะครับผมน้ำหนักไม่ต้องเยอะเอาประมาณนี้แล้วกันแบบหุ่นดีๆครับหุ่นดีๆส่วนแขนนี่เราแขนสั้นไปเลยเราแขนสั้นไปเลย สำหรับ Take Over นี่ผมเอาเป็น Shot Creator นะครับมาเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม เราไป Start My Career กันเลยดีกว่า โหมดเนื้อเรื่องของเราครับว่ามันจะสนุกแค่ไหน Let's getting on man เราจะเข้า NBA เลยไหมไม่ครับเราจะเล่นแล้วเราจะซึมซับเนื้อเรื่องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันดีกว่ามายังไงเอ่ยรอเกมเริ่มสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนมาแล้วมาแล้ว NBA 2K Present Jetta โอ้โหฟอนต์เนี่ยแบบดูความเป็นแบบว่าสมัยก่อนมากเลยนะในความเชื่อของผมมิเชลย่อชอบดนตรีเกมนี้มากเลย แต่ก็เสียวอยู่เหมือนกันนะว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นทีมผู้พัฒนาอะไรพวกนี้เนาะ junior เราเป็น junior มีเดเมียนลิลาร์ดกับไซออนวิลเลียมสันด้วยนะแสดงว่า2คนนี้น่าจะอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยแหละคิดว่าย่อทีนี้เราก็รอนะฮะ มาแล้วครับเฮ้ย บทของเราคือ The Long Shadow Junior ใช่ไหมเรา อันนี้เหมือนเราอยู่กลางมหาสมุทรปะ อยู่กลางมหาสมุทร เดี๋ยว ก็ถ้าเกิดใครที่สายเนื้อเรื่องเนี่ยคอมเมนต์กันมานะฮะผมอาจจะมาเล่นใหม่นะฮะผมอาจจะมาเล่นใหม่แบบทำเนื้อเรื่องยาวๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะฮะแต่ตอนเนี้ยผมคิดว่าถ้าผมแบบ อัดเนื้อเรื่องไปด้วยคลิปนี้น่าจะมี5ชั่วโมงนะฮะงั้นผมขออนุญาต skip ไปนะครับผมแต่ตอนแรกเนี่ยเราขอดูก่อนนะว่าหน้าตาของเราเนี่ยหล่อเหมือนกับที่เราแบบอันนี้ไว้หรือเปล่า เหมือนที่เราบิวเอาไว้หรือเปล่า
Duke, do you have a second?
ดุ๊ก
Your last college game, you just scored a career-high 36 points in a losing effort against what everyone has been saying is the team of the century.
โอ้ทำไป 36 แต้มเลยนะ ทีมที่ดีที่สุดในยุคนี้
It's got to be bittersweet. No one gave you a chance, and you almost pulled off the upset of all time.
คนนี้ชื่อดู๊กนะฮะ
What are your emotions right now, Duke?
ดูจากรูปทรงละ
You know, I miss the South.
อ่ะคุณก็เห็นเนี่ย ผมยิงพลาดไปเองอะ
This is my family. And I
โอเค
let them down.
ขออนุญาตข้ามไปนะฮะ ก็ใครสายเนื้อเรื่องก็คอมเมนต์มาบอกเลย ถ้าแบบมีกระแสตอบรับดีๆ เดี๋ยวผมจะมาจัดต่อแบบยาวๆ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมขอเล่นเป็นไฮไลท์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ 3 ปีต่อมา 3 year ago เฮ้ย ดูตัวละครเราดิ เจ็ดเคยังหล่อเฮ้ย รองเท้า
Ooh.
จอแดน4ป่ะ จอแดน4 ป่ะ
Maybe football is your game. I mean, you play like you're trying to run your head through a brick wall.
<laughs> บางทีฟุตบอลน่า จะเหมาะกับนายอะนะ เฮ้ยเฮ้ยเหยียดหยามเราเหรอ คุณบูลลี่ผมเหรอ โอเคครับ คราวนี้จะเป็นเนื้อเรื่อง High School นะฮะ ตอนแรกมาเนี่ย อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดใครซื้อแบบ Member Edition เนี่ย เราจะได้ไอ้พวกนี้มานะ เนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ได้ป่าวะ ขอเช็คก่อน นี่ไงได้ point มาอัปเกรดครับผม ก็อัปเกรดไปดิครับ <laughs> เราเปิดตัวทั้งทีเราต้องเปิดแบบหล่อๆ เปิดแบบจัดเต็ม standing dunk เออ มาดิ โอ้โห ดูชูตเรื่องการชูตเราก็ต้องอย่าน้อยหน้าใครครับ 3ตรง3แต้มระยะกลาง free throw จุดโทษ เอาแบบจัดเต็มครับผม โอ้โห เราเปิดตัวทั้งทีเราต้องแบบเปิดแบบเท่ๆหล่อๆไปเลย post move ยังไม่ต้อง steal เราสาย steal เราสายเกิดมาแย่งอยู่แล้ว ประมาณนี้ป่ะ เงินไม่พอ เงินไม่พออัพเงินก็มีอยู่แสนเดียว เงินมีแสนเดียวทำไง ก็เติมดิครับ รออะไรอาจารย์ เติมดิจาน <laughs> Let's get it on bro yeah ขออนุญาตเติมสักครู่นะฮะ น้องๆที่น่ารักทุกๆคน ได้มาแล้วครับผม เติมไปดิ เติมไปดิรออะไรอาจารย์ confirm ไปหูดูเปิดตัวมาครับ พลังเรานี่แบบ 85 เลยอะโอ้โหคือแบบพลังเยอะจัดเลยนะจริงๆ เริ่มมาเขาจะไม่พลังเยอะกันอย่างเงี้ย แต่ผมแบบเริ่มมาแบบจัดเต็มไง จัดเต็มระบบเลย ทีนี้อย่าลืมนะครับว่าเราสามารถซื้อพวกท่าอะไรพวกนี้ใส่ได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขอช้อปปิ้งท่าอะไรแป๊บหนึ่งนะฮะ มาครับผม right now
Is a rebirth.
เวลานี่แหละที่เราจะได้เกิดใหม่กัน
We are only as strong as our belief in each other.
พวกเรามันโคตรแข็งแกร่งไปเลย
Yeah.
นะแย่เข้าใจปะ
All right, let's go now, Breeden.
โอเคไปพวกเรา พวกแกพร้อมกันหรือยัง
Are you ready?
ฉันถามพวกแกพร้อมกันหรือยัง one two three ไป วู้ Eagle ทีมเราเหมือนจะเป็นทีม Eagle นะครับผม มาดิครับ
Junior,
<laughs> จูเนียร์แป๊บหนึ่งดิ
second.
ทำไม มีอะไรครับ จาน
No pressure here.
อย่ากดดันนะ
All you gotta do is be better than me in my first game.
แกทำได้ดีกว่าฉันแน่เลย ตอนเกมแรกของฉันอะโอเค
Just aim for more points than turnovers.
โฟกัสที่การทำแต้มให้มากกว่า turnover นะ
All right? You do fine. This is your moment.
นี่คือเวลาของแกแล้ว
Enjoy.
มา ผมจะเปิดตัวแบบหล่อๆครับผม จูเนียร์เมอร์ซัส จูเนียร์มาเซอร์ จูเนียร์เมอร์ซัส ไป Let's go baby <laughs> เมื่อกี้เราให้กำลังใจตัวเองนะ Let's go baby แบบไปเลยที่รัก มา
Hello, everyone, and welcome to this broadcast of Garden State IAA Basketball.
เย็ดเค
I'm Joe Lamy, joined by Drake Hugo and Danny Hogger.
มา ข้ามตรง นี้ไปเลยได้ปะ
We can't wait to get another season rolling, and we look to get a great matchup to kick things off.
ผม ยืนอยู่หลังสุดเลยนะ เพราะว่าผมเป็นการ์ด ครับผม เป็นการ์ดไม่ใช่เป็นกาก
Well, a classic matchup with the Newark East Eagles playing host to the Bergen Hornets.
สวย ส่งมาส่ง มา เราเล่นเกม ไวปะล่ะคอร์สมาทีนึง
Both teams looking to improve on their final positions from last year.
คอร์สมาที นึงส่งไปก่อนผ่านไปก่อนส่ง มา
A win tonight would be a great step towards that goal.
โอเคสกรีนพี่ นะ สกรีนแล้วเราก็แหวกว่าย วาลี
Bobby Erickson leads the way for the Hornets.
จาน
They go against an Eagles team with quite a few new faces.
เป็นไง ลูก แรกของพี่เปิดมาก็ หล่อเท่
Still, though, Newark is led by senior KJ Day.
มา
And the crowd will be a factor here for the Eagles.
รู้จักมือซาร์ดมาเซอร์ เปล่า steal
This is the type of atmosphere you love to see at the high school level.
เกือบโดน ผมจกแล้วเมื่อกี้ ถ้าโดนผมจก นะเรียบร้อยเลยเมื่อกี้
New year and a new lineup. Day, the team captain, he'll now start at the 2 with newcomer Junior playing the point.
เป็นแต้ม แน่เป็นแต้มแน่ อะไรส่งออก เหรอส่งออกเหรอ
Lack and Zadirko filling at the forwards, and Marceta steps in to get the start at center.
อะไรปิด อยู่ปิดอยู่ปิดอยู่ ปิดอยู่ปิดใน อยู่ทำไม ส่งไม่ได้อะดิเปลี่ยนแผนใหม่เปลี่ยนแผน ใหม่ไปดิ
And the Hornets come in with their usual lineup. Luan and Dermanenko are in the backcourt.
เฮ้ยโอ้โห
Star forward Bobby Erickson begins the game at the 3.
ส่งมา ส่งมา
Ramadas and Aslanoglu fill out the 4 and 5 spots.
ตัดกลาง
And
มา
This team is still deadly, albeit a tad undersized.
ส่งมา ฮึบฮึบ
Junior outside.
crossover ส่งไปผ่านไปก่อน
Pass to Lack. Junior,
มา
he's covered by Levesque.
สกรีนมา
And here's Junior outside. Buries it from three-point range.
โอ้โห
Look at Junior getting in the zone at the arc.
ชูตอย่างแม่นนะครับน้องๆ พี่จานเจชูตอย่างแม่นแต่เมื่อกี้ผมสังเกต
Doesn't allow himself to get distracted, and he's taking aim from three-point territory.
ว่าแบบ ไอ้หลอดชูตเขาปรับใหม่นะเอ้าโดน steal มาแบบนี้โดน
Pokes loose.
steal มาแบบนี้ก็ต้อง
And stolen by Junior.
ป้าป้าป้า
Throws it down.
ว้า วถ้าเกิดเราเล่นเป็นการ์ดเนี่ยเราจะปิดการ์ดเหมือนกัน
Outside Levesque.
สิ่งที่เราต้องระวังคือคนที่เล่นการ์ดมันจะวิ่งไวมากเราต้องวิ่งตามไม่ทันนะครับผม
Pass to Ramadas. Back to Levesque.
เฮ้ยสวยสวยเพื่อนสวยสวยสวยส่งมาส่ง มาส่งมา
And it's stolen by Zadirko.
ย่า ป้าป้าป้า ฟาวด้วยฟาวด้วย
He got his hand on that pass, and he went the other way.
ได้ฟาวด้วยโอ้โห ได้ฟาวด้วย
And the last few seasons, the Eagles haven't had an easy time finding wins.
ครับ โอ้โหโคตร strong อ่ะตัวเราคือ
For a while, it seemed you could always count on the Eagles to be at the top of this conference.
strong จัด ชูตแม่นด้วยครับ
That hasn't been the case lately.
คือถ้าชูตนี่ ผม
Hopefully, Coach Bishop has found the talent he needs to get his program back to the top.
ตั้งไว้เป็น ของโคบี้ไบรอันเลยนะเพราะว่า ผมชื่นชอบในตัวโคบี้ไบรอันมากท่าชูตนี่ผมแบบ เลียนแบบโคบี้ไบรอันแทบจะทั้งตัวเลย
Dermanenko outside. Pass to Levesque.
มาครับอันนะยังไงอย่าทะลึ่ง ส่ง ส่ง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 มาส่งมาส่งมาส่งมา
It's hauled in by the Eagles. Here's Junior.
วู
Junior for the fifth time tonight, and he remains perfect.
้ ขอเวลานอกไปดิครับโดนนำไป 12 แต้ม
And this run has been fueled by their activity in the paint.
ต้องขอเวลานอกดิ
Yeah, on the interior, it looks like they figured it out.
ตัวผมนี่อย่าง โหด ว่ะเอาจริง
They're practically scoring at will.
ถึงก็ต้องประชุม
Now a timeout called by Burton.
ทีมเลยครับทีมนี้ ถึงก็ต้องประชุม
On the wrong side of a run like
ทีม ให้รู้จัก
And to keep expanding that lead.
40 แต้มไปแล้ว ตำนานบทใหม่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นมาบนจักรวาลมาเวลนี่แหละครับน้องๆเฮ้ยมั่วมั่วมั่วนะมั่วนะมั่วนะ
Outside Erickson.
เอา fadeaway ไปจังหวะนี้ส่ง
Shoots over Kennedy.
มาส่งมา
And once again, off the mark by Burton.
ส่งมา ส่งมาไอ้จัน
Junior has been playing at the next level today.
เรื่อง fast break ขอให้บอก พี่
Hopefully there are some scouts in the crowd to witness it.
เรื่อง fast break ขอให้บอกพี่
They're struggling to keep up.
บอกพี่ ดิบอกพี่ดิ
We'll see if they can turn things around on this trip.
เอาไม่ข้ามไม่ข้าม ไม่ข้ามฝั่งเหรอไม่ข้ามฝั่งเหรอ
They can't continue to come up empty if they want to win this one.
เอ้ยยังไงยัง ไง backcourt เปล่า backcourt หรือเปล่า backcourt หรือเปล่ายังไงอันแน่ฝืนอย่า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 ฝืนพี่ขอร้องละน้อง
Kelsey outside.
อย่าฝืน
Back to Luan.
อย่านะอย่านะตีบาสหลุดมือนะตีบาสหลุดมือนะ เวลาจะหมดแล้วเพื่อน
Inside.
เฮ้ย
Here's Dermanenko.
สวยส่งมา
The Hornets again can't hit it.
ส่งมา ส่งมา ฮึบฮึบ Euro step เอ้ย
Here's Junior.
โอ้โหท่ายาก เกินจารเจ
That one no good.
เอ้ยสุด
And the final horse sounds, chalk one up for the Eagles.
ยอด สุดยอดผมบอกเลยว่า จังหวะเนี้ยสุดยอดผมเนี่ย
They get the win here at home and a fantastic start to the season.
And the level of skill from the last few years is visibly better for the Eagles.
โอ้โห เพิ่มมา ครึ่ง หลอดกันเลยทีเดียว สุดยอดครับ ผม
Junior seems to fit right in with the rest of the team.
ตัวผม เนี่ยยังเถื่อน
Newark East fans have to be excited about how they look.
โอ้โหโอ้ โห ขึ้นยับยับ ขึ้นยับยับ เลย
And the Hornets didn't lose this game, the Eagles won it.
ได้เงินเท่าไหร่ครับ ได้เงินมา 455 เอาเรื่อง
To get a win over a talented Burton team says a lot for the future of Newark East this season.
And that'll do it for our broadcast of Garden State IAA Hoops.
School ที่สนใจ เรานะครับตอนนี้
For Drake Hugo and Danny Hogger, I'm Joe Lamy.
school ที่ สนใจเรา
Thanks for joining us. We hope to see you again for more presentations of high school sports athletics.
นี่เราต้องไปเข้าโรงเรียนก่อนเหรอ เข้าโรงเรียน ก่อนที่ เราจะ โอ
Look who's got some serious skills.
้ โอ้ย นายนี่แม่งเล่นโคตรเก่งเลย ว่า
That was something special watching you out there tonight.
ไง โอเคครับผมขอข้ามส่วนนี้ไปก่อนนะฮะ โอเค คือตอนนี้แบบเป็นไงแค่เกมแรกผมก็แบบมาแล้วอ่ะก็มันแล้วอ่ะคุณผู้ชมครับผมนี่ฮะต่อไปก็จะเป็นอะไรต่อก็จะเป็น High School Prospect Ranking นะฮะ Neighborhood ครับผมถ้าเกิดเราจะเข้า Neighborhood นะฮะเราต้องไป NBA ก่อนนะครับเราถึงจะเล่น Neighborhood ได้นะฮะตอนนี้ผมยังไม่เข้าครับผมจะค่อยๆไปตามในเรื่องของมันนะฮะ โอเคเป็นไงมันกันหรือเปล่าฮะสำหรับผมแบบ สะใจมากเลยอะ โคตรมันสะใจเลย เอาละครับผมแล้วก็มีโหมดอีกโหมดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูกันนั่นคือโหมด Play Now นั่นเองกดเข้าไปเลยครับผมนี่ครับผมเราเข้าโหมด Quick Play มาแล้วฮะนี่ครับผมจะเลือกเป็นทีม All Time NBA Team นะครับผมคือเขาจะเอาแบบว่าคนที่โหดที่สุดในแบบแต่ละยุคแต่ละยุคมาอยู่ด้วยกันเห็นไหมการ์ดนี่จะเป็นเมจิกจอห์นสันครับผมมีโคบี้ไบรอันด้วยมีแช็คโอนิลด้วยคือเรียกได้ว่าเป็นยุคที่แบบว่าโหดอ่ะเป็นยุคที่โหดมากดูดิตัวละครแต่ละตัวนี้คืออย่างโหดอ่ะครับผมมาเรามาลองเล่นกันดีกว่านะครับว่าชุด All Time Laker
Welcome to NBA 2K21.
All Time Laker เนี่ยจะโหดสัก แค่ไหนฮะเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่าครับผมไป
I'm Alexis Morgan. And I'm Chris Manning. We are back with a
มาแล้วครับผม
Welcome to 2K Sports.
โอ้โหแต่ละคนเนี่ย แบบระดับ
We have the NBA coming up.
ตำนาน
Great to have you with us.
เรียกได้ว่าแบบระดับ ตำนานอะ
This is Kevin Harlan alongside Clark Kellogg and Greg Anthony.
โอนิลครับผม โอนิลเป็นคน jump บอลครับ ยืนตรงกลางหูโอนิลตัว โคตรใหญ่เลยเจอกับบัคนะฮะ
DA will join us tonight on the sideline.
ไปโอ้โห jump บอลได้มา
We've got the Milwaukee Bucks taking on the Los Angeles Lakers.
จังหวะนี้ ยังไง แป๊บนึงนะครับผมขอปรับมุมกล้องก่อนนะมาครับผมปรับมุมกล้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Now, the starting group for the Milwaukee Bucks.
ส่งไปก่อนครับโคบี้ไบอัน
Middleton and Giannis are the forward tandem.
ครับผมมาสกรีนให้โคบี้ไบอันหน่อยปึ๊บปั๊บโคบี้มาสับแล้วก็ยิง3แต้ม
The backcourt comprised of Bledsoe and Matthews.
ไป ตอนนี้ เมจิกจอห์นสันถือบอลครับส่งไปครับผม
I guess even he has just one of those
ซูด3แต้ม ไป
once in a while.
บับ
They get it again.
โอ้โหโคบี้ไบ อัน rebound ได้ครับผมใจเย็นใจเย็นใจเย็นส่งให้โคบี้ครับผมส่งให้โคบี้มาจังหวะนี้สกรีนมาครับผมแล้วก็ fadeaway ไปปั๊บโอ้
Out to West. Back to Bryant. Goes back up.
โหโคบี้ไบรอันอีกแล้ว
And pick up two.
ครับผมช็อตนี้
Kobe's got 5 points.
Wide. I mean, when he's close to the
ฮึบฮึ ฮึบฮึบ
He's most
ส่งไปครับผม
flush it on
มาครับสกรีนให้ไบอันหน่อยสกรีนให้ไบอันหน่อย ชู ดไปครับผม
Kobe, that's for two.
โอ้โหโคบี้
The jump shot ball.
โคบี้นี่ยิงเป็นลงต้องให้น้องๆเขาโชว์หน่อยปะ
Like that, the defense is
ต้องให้น้องๆเขาโชว์หน่อยปะ
West outside.
ส่งมาครับผม โคบี้อยู่ไหนส่งให้โคบี้ไปโคบี้
Pass to Kobe.
fadeaway มา โอ้โห
And the basket is good.
ก็คมเกินก็คมเกิน ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด Play Now ที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมคือเอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะคือแบบโหมดจัดทีมแล้วเล่นกับเพื่อนแบบแข่งกันสนุกสนุกเลยอะเอาละครับหลังจากที่เราเล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมมีของ Exclusive Gift มาแจกน้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับส่งตรงมาจาก NBA 2K21 เลยนะครับนี่ครับ ของชิ้นแรกครับเป็นแมสนะสังเกตดีๆข้างล่างจะเขียนว่านี่ฮะ NBA 2K21 เป็นแมสของแท้เลยนะครับจากทาง NBA นะมี2อันครับผมมาแจกด้วยกัน เฮ้ยจริงๆผมอยากเก็บไว้ใส่อะแล้วก็เสื้อครับผมนี่ครับ เสื้อ size L ครับผม NBA 2K21 เนี่ย NBA 2K21 2 ตัวเป็นไง นี่ของแท้จากทาง NBA ส่งให้คุณผู้ชมแบบสดๆอ่ะแล้วที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับเขาได้ส่งของมาให้ผม กล่องใหญ่เลยครับผมเรียกได้ว่าเป็นแบบ Exclusive อ่ะ เอามาให้อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปิดดูนะครับนี่ครับกล่องมันใหญ่มากอ่ะผู้ชมคือกล่องมันใหญ่มากจริงๆนี่ NBA 2K21 เนี่ยครับโอ้โหคือแบบคือผมยังไม่ได้เปิดดูนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนกล่องมันหนักใช้ได้เลยเนี่ยข้างหลังนี่ครับเขียนว่า everything นะครับ everything is game ทุกอย่างก็คือเกมนั่นเอง นี่ ข้างหน้าก็เป็นเดเมียนดีลาร์ดนะครับผมเป็นนักบาสที่กำลังมาเลยช่วงนี้ฮอตมากนะครับเรามาเปิดดูพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมผมตื่นเต้นว่ะเปิดดูฟึบ เฮ้ย นี่ครับ ทีละอย่างนะทีละอย่างนะตรงนี้ก่อนนะครับเขาเขียนว่า everything is game นี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมดึงออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับนี่ครับตรงนี้ครับเขียนว่า everything is game ครับผมจะมาอ่านกันสวัสดีนักบาสเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเปิดตัว NBA 2K21 สำหรับเจนปัจจุบันเราจะส่งไอเทมบางชิ้นไปให้เพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่า everything is game ก็คือทุกๆอย่างก็คือเกมนะครับผมและด้วย Neighborhood ในปีนี้เราคิดว่าอาจจะจำเป็นต้องใช้แว่นตากันแดดใหม่ ฮะแว่นตากันแดดใหม่เพราะกำลังจะเดินทางไปชายหาดได้เหรอแล้วก็สามารถสัมผัสประสบการณ์ดนตรี NBA 2K21 แบบ dynamic ด้วยเสียงเพลงใหม่คือเขาจะสื่อประมาณว่าแบบมีเพลงใหม่อะไรออกมาอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> แล้วก็และหวังว่าท่านจะได้เพลิดเพลินไปกับของที่ระลึก Mamba Forever Edition ในปีนี้ ดูใต้ข้อความนี้สิและหวังว่าจะได้เจอกันในสนามส่วนถ้าอยากจะแชร์ลงโซเชียลแท็กมาแล้วใช้ NBA 2K21 ได้เลยเขาบอกว่าจุจุดูใต้ข้อความนี้สิข้อความนี้คืออะไรวะ Oh my god เฮ้ย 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 Oh my god โอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมครับมันเป็นเหมือนแบบเป็นรูปโคบี้อะ Mamba Forever Edition ครับคือมันเป็นกระจกหนามากนะเนี่ยเป็นกระจกที่หนามากอะแล้วก็มีรูปโคบี้อยู่ข้างในครับเฮ้ย โอ้โหอันนี้โคบี้ใส่เบอร์8แต่ผมใส่เบอร์24นี่ โคตรสวยอะคือแบบ detail มันดีมากอะผู้ชมดูดิ โอ้โห ไม่อยากจะคุยผมไม่อยากจะคุยนะแต่มันสวยมากเลยโอ้ my god โอ้ นี่ทาง NBA เข้าใจป้ำมากเลยนะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะมันจะมีอีก2ชิ้นนะครับผู้ชมแป๊บหนึ่งนะผมขอเก็บอันนี้ก่อนอุ้ยตื่นเต้นอ่ะเฮ้ยเปิดมาอย่างแรกนี่ถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วนะโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วก็อันนี้ครับผมจะเปิดอันนี้ก่อนนะ Everything is game เฮ้ย <laughs> ผมเห็นอันนี้ผมรู้เลยอ่ะเป็นแว่นตาครับเนี่ย เฮ้ยโอ้โหถุงน่ารักมากเลยอ่ะตรงถุงนี่เป็นรูปฟลามิงโก้ด้วยเฮ้ยผมอยากเปิดดูข้างในแล้วเชดา เชดาใส่แว่นสักหน่อยสิ อ๋อจะ swag ไปไหนครับเนี่ย อ๋อแว่นตากันแดด <laughs> คือ แจกวะเนี่ย เราเอาแว่นนี้ไปแจกเลยวะเนี่ยแจกเลยเปล่าโอ้โหคือจริงๆผมเป็นคนที่แบบใส่แว่นตาแล้วไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะผมรู้สึกว่าตัวเองใส่แล้วแบบมันดูเออเออเอาจริง แต่ว่าโอ้โหจาก NBA ส่งมาผมก็ชอบไงผมก็ชอบไงอ๋อที่เขาบอกในนี้ใช่ไหมบอกว่าแว่นตากันแดดเพราะว่ามีเขาเรียกว่ามีอะไรนะเราต้องเดินทางไปชายหาดอ๋อโอเคเข้าใจแล้วแล้วก็อย่างสุดท้ายครับผมที่ส่งมาครับอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยถามจริง เฮ้ย Power Beat Power Beat Pro Oh my god Power Beat Pro ครับสีดำที่เขาส่งมาให้ เฮ้ยอันนี้เป็นแบบไวเลสด้วยเหรออุ้ยถามจริงอุ้ยสีดำ พอดีเลยครับพอได้อันใหม่ปุ๊บแล้วของเก่ามันก็ดูแบบว่าเหมือนใกล้จะพังแล้วอะ เฮ้ยแต่อันนี้คือราคาก็เกือบหมื่นแล้วนะคุณผู้ชม อันนี้จริงๆมันไม่ถึงเกือบหมื่นหรอกประมาณ 6,000 อ่ะ 6,000 7,000 อ่ะเท่าที่ผมไปเดินดูมานะแบบไร้สายซะด้วยสิโอ้โห เพลินๆละใส่ออกกำลังกายเพลินๆนะโอ้โหคือจริงๆอ่ะคือจริงๆผมมีอันนี้ตัวหนึ่งนะแต่ว่าจะเป็นสีออกสีเขียวขี้ม้านะฮะแต่ว่าได้มาอีกอันหนึ่งก็ แจ่มแมวไปเลยครับผมเฮ้ยขอบคุณทาง NBA 2K21 มากเลยครับที่ใจป้ำส่งมาให้ขนาดนี้นะเนี่ย โอ้โห ปลื้มปริ่ม ผมบอกเลยว่าปลื้มปริ่มครับผมสำหรับใครที่อยากได้รางวัลนะฮะนี่ครับน้องๆไม่ต้องเสียใจแมส2อันแล้วก็ เสื้อยืด2ตัวครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นกิจกรรมนะครับพี่เจจะมีแบบฟอร์มเอาไว้ใต้คลิปนะฮะไปกรอกกันได้แล้วพี่เจจะสุ่มนะครับผมสุ่มให้ของรางวัลนะครับจำนวน4ชิ้นนี้ด้วยกันนะครับโอเคครับยังไงฝากด้วยนะครับสำหรับ NBA 2K21 ถ้าเกิดใครอยากดูยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้และสิ่งสำคัญอย่าลืมกดทุกอย่างที่น้องๆกดได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย Oh my god.